สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต้ บี เค นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ไอ ดี หลักของผมหรือว่า ไอ ดี ที่หนึ่งของผมนะครับผม ซึ่งบาง ไอ ดี ตอนนี้ก็กำลัง ฟาร์มอยู่นะครับ <laughs> ตามที่เห็นเลยกำลังฟาร์มอยู่นะครับ อ่า เรามาดู ไอ ดี กันดีกว่า นั่นก็คือ ไอ ดี หลักนะครับผม นี่ ซึ่ง ไอ ดี หลักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระดับที่ U Master เก้าสิบ นะครับผม แล้วก็มี Ruby อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Ruby นะครับ แล้วก็ตั๋วกาชาอีก หกสิบหก ใบนะ ซึ่งจะเก็บไว้นะครับ เปิด เอ่อ แสงมืดนะครับ ที่จะมาในเร็วๆนี้เนาะ อ่า ก็ทีมนะครับผม ทีมของผมเนี่ย ถ้าผมสุ่ม พี วี พี นะครับ เจอแบบตัวที่มีกันก๊อปเนาะ ผมก็จะใช้ทีมนี้ไป เพราะว่าทีมนี้ไม่มีก๊อปนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวบินผมก็จะใช้ทีมที่สามนะครับผม นี่เป็นทีมที่มี เอ่อ มูลผีจีนนะครับ เป็นตัวกันบินนะครับ แล้วก็ทีมที่เล่นหลักๆก็คือทีมที่ห้าครับผม นี่คือทีมนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้เป็นคอมโบของเจสสิก้ากับ เอ่อ ดาวินชีนะครับ ที่แบบก๊อปรัวๆนะครับ เอ่อ เจสสิก้าลดอัตราการหลบทักษะนะครับ แล้วก็ดาวินชีก๊อป นะครับผม แล้วก็ส่วนทีมที่สี่ของผมเนี่ยก็จะเป็น ทีม พี ร้อยนะครับ พี ร้อยนะ ซึ่งด่านก็ ยังไม่ได้เล่นเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ กว่าๆเนาะ ก็ยังไม่ได้เล่นเลย พี วี พี ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ เรามารี พี วี พี กัน <laughs> โอเคนะครับ จบที่อันดับ เจ็ดร้อยเก้า นะครับ ใน Master สาม นะครับ ถ้วยรางวัล สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อื้อหือ ได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบ รูบี้นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆครับ เล่นกันดีกว่า ทีมแรกมีตัวบินนะครับ โอ้โห แสงมืดแม้สองตัวนะ มีดัตด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป อ่า มีตัวบิน น่าจะตึงใช้ได้เลยครับผม ผมก็จะรีวิวเป็น ไอ ดี ไอ ดี ไปนะ เออ จะไม่แบบเอาหลายๆ ไอ ดี รวดเดียวนะ เพราะว่าบาง ไอ ดี ก็ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับ กำลังฟาร์มอยู่นะ อุ้ย กดอมตะเลย บาง ไอ ดี ก็กำลังฟาร์มอยู่นะ ซึ่ง มัน มันเยอะมาก ไอ ดี ผม <laughs> ซึ่งบาง ไอ ดี กำลังฟาร์มอยู่เพื่อที่จะแบบได้ของรายวันนะ ซึ่งตอนนี้มันก็จะทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผม ยังไม่ได้เล่นเลย ไอ ดี หลักผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ งานเยอะมากครับ แทบไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย ก็จะมีเวลาในช่วงค่ำๆนะครับ ตอนหัวค่ำประมาณนี้ที่จะแบบได้มาเล่นนะ ไม่เป็นไรครับ เล่นไป <laughs> อย่าบ่นเล่นไป <laughs> โอเคครับ สู้ได้อยู่ครับ สู้ได้พอไอเทมนะ ผมจะกดคูณสองไปนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผม จะลงสักตาสองตาดีไหม หรือว่าลงหมดเลย ลงหมดเลยก็ได้นะ เอาเป็นว่าเก็บคะแนนรายวันก็แล้วกัน เออ อัดคลิปด้วยเก็บคะแนนไปด้วยนะ ตานี้มีเจมืด ดาวินชีก๊อป แล้วก็มีการก๊อป มีก๊อป แล้วก็มีการก๊อป น่าสนใจครับ ผมว่าแพ้แน่ ตานี้ผมน่าจะแพ้นะ ไม่ลองไม่รู้ครับ ต้องลุย เอ้ย ผมลืมดูธงเลย ธงไทยธงอะไร ไม่รู้ผมตีไปหมดแล้วอะ บางคนแบบคนไทยก็ตีผมก็มีนะ เออ ผม ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสตรงนี้เท่าไหร่ แต่บางคนอาจจะแบบซีเรียสก็ได้นะครับ แบบว่า เฮ้ย คนไทยด้วยกันตีกันทำไม ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะ คือเป็น มันคือ พี วี พี อะครับ ก็คือแบบ player versus player เนาะ ทีมคุณมันน่าตีผมก็เลยตี เออ ต้องแบบ ต้อง <laughs> ยังไงเดีย ไม่รู้จะพูดยังไง ไป ลุยครับผม เจมืดแบบแข็งรัวๆนะ ผมอยากได้มากเลย คือถ้าแบบ ไอ ดี หลักผมได้เจมืดนะ ผม อื้อหือ คงไกลอะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เก็บตั๋วไว้สุ่มนะ ซึ่งรูบี้เนี่ยผมจะเอาไว้สุ่มแค่เกียร์นะครับผม คงต้องพัดก่อนนะ โดนยำหน้าป้อมขนาดนี้ โอ้โห พัดมาพัดกลับด้วย น่าจะแพ้ครับผม ยอมครับ ซีโรล่าไป อ่ะ ตีป้อมเลย ไม่ปล่อยตัวละ ไม่ปล่อยตัวละ ตีป้อมไป ยอมครับ ยอม นี่ไง โอ้โห พลังเจมืดคือแบบสุดจัดเลยนะ ผมอยากได้มากเจมืด อ่ะ ทีมนี้น้ำเยอะนะ แล้วก็มีตัวบินด้วย ผมว่าผมก็น่าจะแพ้อีก เปลี่ยนดีกว่า <laughs> เปลี่ยนดีกว่า ขอได้คะแนนบ้างนะครับ โอ้ย มีก๊อป ผมเป็นคนที่กลัวการก๊อปกับก๊อปมากนะ คือแบบเขา เราก๊อปเขาไม่ได้ แต่เขาก๊อปเราได้แบบเนี้ย คือมันแบบ อื้อหือ ขี้โกงอะ คือแบบ คุณก๊อปผมได้ แต่ผมก๊อปคุณไม่ได้แบบเนี้ย เฮ้ย ทีมนี้มา ก๊อป versus ก๊อปมา ทีมห้าไป เมื่อกี้ผมลืมดูนะว่ามีตัวบินหรือเปล่า แต่กดไปแล้วคงไม่ทันละ ขอให้ไม่มี โอเค ไม่มี เอ้า เขามีการก๊อปด้วยนี่หว่า ฮิเมะนี่เอง แต่ฮิเมะจะทนซากุระเราไหวไหม เออ ฮิเมะจะแบบทนซากุระเราไหวไหม โอเค ฮิเมะตายเกลี้ยงเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราต้องแบบพึ่งให้ฮิมาวารินะ สลับฝั่งนะ เห็นไหมสลับฝั่งใจมืดเมื่อกี้นี้ วิเห็นไหมฝั่งเขาแข็งเลย หรือว่าโดนเรากอบวะ น่าจะโดนเรากอบบ้างนะ กอบชินจังเขามาแบบ อือหือ ดาวินชีเป็นตัวที่แบบ นะ <laughs> โกงในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้ามีแบบคอมโบดีๆนะครับผม โอเคก็ชนะไปได้นะ แบบ no item นะ ตีไป ดันไปเลย ไม่เปลี่ยนทีมอะ น่าจะชนะแล้วแหละ โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะ อีก <laughs> อีก ไอ ดี ก็ปั้นเสร็จเลย ตีด่านเสร็จแล้วนะ ผม ลุยกันต่อเลยครับผม หาทีมก่อนนะ ทีมนี้น่าจะโอเคครับ ไป ลุยกันเลย แล้วอีกสองรอบนะ น่าจะแบบได้อยู่ โอเค อมตะเลย เอ้ย ผมมือลั่นโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไร ผมกะจะโนไอเทมนะ แต่ใช้ไปเถอะ น่าจะสู้ยากเหมือนกัน ทีมนี้ อุ้ย ผม ผมดูฝั่งตรงข้ามอยู่นะ เห็นไหม ตู้สล็อตเขาแบบหันหน้า โนฮิมาวารินะครับ เปลี่ยนฝั่งนะ คือตัวที่โกงไหมไหม ตู้สล็อตเห็นไหม เฮ้ย ดัด ดัด ดัดเปลี่ยนข้างแล้ว ดัด ดัดใจเกเรนะ เปลี่ยนข้างนะ เอาดิ มา ฮิมาวาริเปลี่ยน เปลี่ยนดัดมาอยู่ฝั่งเราแล้ว เรามาติดตามชมดัดนะ ดัดผู้ทรยศนะ โอเค โอ้โห ไปแล้ว อ่า ดัดเปลี่ยนอีกแล้ว โอ้โห เรามีดัดเป็นทีมด้วยนะ เฮ้ย บอสเคก็โดนเหรอ โอ้โห ขนาดธาตุแพ้ทางนะเนี่ย เปลี่ยนบอสเคได้ด้วย เจ๋งเกิน อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแรก นี่มันเพื่อนผมนี่แน่ <laughs> นี่มันเพื่อนผมนี่แน่ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันนะครับ อยู่กิลด์เดียวกันด้วยนะ นี่สมาชิกผมหาก่อน นี่ไง เดอะแร็ก เสพท่านะ คือเพื่อนผมเองนะครับ ก็ตีเพื่อนไปนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแบบขอโทษทีหลังนะ อุ้ย ฮิมาวาริสองตัวนะ เฮ้ย ทีมไทย มาลองดูดีกว่า ไม่เป็นไรครับ ลองทีมกันครับผม อยากดูแบบประสิทธิภาพของฮิมาวาริสองตัวนะ ว่ามันจะแบบโกงไหม เผื่อถ้ามันโกงผมอาจจะเปิดหาอีกก็ได้นะ แต่ถ้ามันพอสู้ได้ผมก็ยังไม่เปิดหานะ ใช้ตัวเดียวไปก็พอละ เสียดาย <laughs> เสียดายหาแสงมา โอ้โห ดูดิ สามตัวนะเมื่อกี้ บอสแค่ เอ้ย โดนอีกแล้ว เฮ้ย ทำเป็นเล่นไหมนะ เฮ้ย ต้องใช้นะ ต้องใช้นะ สู้ไม่ได้นะ ปล่อยตัวไม่ได้ก็เท่ากับแพ้ โอเค โอเค โอ้โห บ่าวไฟ โดนมาพันกว่าเลย ดาวิชีเหมือนจะโดนเมื่อกี้ เฮ้ย แต่เราดันได้นะ ดันได้ ดันได้ น่ากลัวนะ น่ากลัวนะ โอ้โห โกงครับ ฮิมาวาริกับชินจัง ผมแนะนำนะ ใครมีต้นทุนนะครับ ในการเปิดหาแนะนำให้หานะครับ เป็นตัวที่โกงมากครับ โอเคครับ สรุปการเล่นนะครับ เล่นไปห้าตาเนาะ ชนะสี่นะครับ แพ้หนึ่งนะครับผม อ่า การรีวิว ไอ ดี หลักผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube เต้ บี เค ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็ เฮ้ย ปิดท้ายนะครับ ถ้าถึงหนึ่งร้อยซับผมจะแจก ไอ ดี นะครับผม อย่าบอกใครนะ หนึ่งร้อยซับนะ แจก ไอ ดี นะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.